สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ 5 มีนาคม 2562 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับเจอหน้าเรา 3 คนกับบทวิเคราะห์นะครับ เนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศวันนี้มีเรื่องราวของนักเตะที่ไม่ได้ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกแต่เคยเป็นอดีตนักเตะของพรีเมียร์ลีก
อือฮึ ครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในลาลิก้าสเปนนะครับอยู่กับทีมอย่างเรอัลมาดริดแต่ว่ามีปัญหามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
อืม
ครับ
นั่นก็คือแกเร็ธ เบลนั่นเอง
ครับ
วันนี้จะมาดูอนาคตกันว่ามีปัญหาอะไรในถิ่นซานติโกเบนาเบลสื่อหลายๆสำนักเขาก็เลยนำมาเขียนเชื่อมโยงกับการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็มีบทวิเคราะห์มาฝากด้วยว่าทีมไหนสนใจทีมไหนเหมาะที่จะได้ตัวไปมากที่สุด
อืม
ครับ
ใช่ครับนะก็แต่ว่าตอนก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาอธิบายถึงสาเหตุของปัญหาก่อนดีกว่า
ครับผม
ที่มันทำให้แกเร็ธ เบล
ครับ
มีข่าวว่าไม่มีความสุขในซานติอาโกเบนาเบลแล้วก็อาจจะย้ายทีมคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการที่ทุกคนทราบดีว่าแฟนบอลเรอัลมาดริดถ้าเกิดนักเตะเล่นไม่ได้ตามที่หวัง เขาก็พร้อมที่จะโห่ใส่นักเตะที่ชื่นชอบ
คริสเตียโนโรนัลโดอันดับหนึ่งเป็นตำนานเป็นจุดสูงสุดดาวซัลโวของสโมสร
ครับ
ใช่
ฟอร์มไม่ดีก็โดนโห่มาแล้ว
แล้วในเกมเอลกลาซิโกที่เจอกับบาร์เซโลนา จบเกมเนี่ยแฟนบอลก็โห่ใส่แกเร็ธ เบลอย่างหนัก มันทำให้เอเย่นของแกเร็ธ เบลคนในภาพนี้ครับก็คือโจนาธานบาร์เน็ตเนี่ยเขาออกมาด่ากราดใส่แฟนบอลราชันชุดขาวเลยนะเขาบอกว่าแฟนบอลของมาดริดเนี่ยควรจะต้องพูดถึงเบลและประตูที่เบลทำเอาไว้อีกหลายปีข้างหน้า
ครับ
เขารู้สึกละอายใจกับการกระทำของแฟนบอลเรอัลมาดริดแฟนๆเหล่านั้นควรจูบเท้า ของเบลด้วยซ้ำไป
โอ้โห
ครับ
พูดอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้เป็นประโยคที่ค่อนข้างรุนแรง
ค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าในมุมของทางเอเย่นเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆเบลควรได้รับความเคารพจากแฟนบอลแล้วก็หลายๆฝ่ายมากกว่านี้ เพราะแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บเร่งงานหรืออะไรก็ตาม
ครับ
แต่ว่าในช่วง moment สำคัญสำคัญของสโมสร ผมว่าแกเร็ธ เบลอยู่ในสิ่งในเหล่านั้นตลอดเลย
อย่างเช่นรอบชิง UCL 2014 ก็ยิงรอบชิง UCL หนล่าสุดก็ยิงแบบเวอร์ใส่ลิเวอร์พูลได้
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวที่เอเย่นกำลังจะสื่อคือ 6 ปี
ครับ
ครับ
นับตั้งแต่ย้ายมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับมาอยู่กับมาดริดเนี่ย ก็ได้แชมป์เกือบครบทุกรายการแหละ
ครับ
นะแล้วก็เกียรติประวัติส่วนตัวนะครับถือว่าได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกแต่เพิ่งจะมาโชว์ฟอร์มแย่ในช่วงหลังๆแล้วสื่อก็มักจะเขียนโจมตี
แล้วบางทีมีการเขียนโจมตีว่าอยู่สเปนมาต้องหลายปีแต่พูดอังกฤษไม่สิพูดสเปนไม่ได้เลยนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เอเย่นเขาบอกว่าเบลพูดภาษาสเปนได้อย่างสมเหตุสมผลนะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารกับนักเตะคนอื่นภายในทีม เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเบลพูดภาษาสเปนไม่ได้เลยเนี่ยคือไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวแกเร็ธเบลเลย
คือออกมาพูดอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องออกมาปกป้องเขาเรียกว่านักเตะในความดูแล
ใช่ครับ
เป็นลูกค้าของเขาต้องใช้คำนี้ได้เลยแต่ว่าการออกมาพูดอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจะการันตีได้แล้วแหละว่า อาจจะพร้อมย้ายทีมในซีซั่นหน้าเพราะว่าคงจะต้องแตกหักกับแฟนบอลแล้วล่ะพูดขนาดนี้
ใช่ครับ
ครับสิ่งที่เอเย่นบอกเนี่ยเขายังคงยืนยันว่าเบลยังอยากอยู่กับมาดริดต่อไป
นะครับ ครับ
ยังมีความสุขและสโมสรก็ยังคงต้องการตัวเขาแต่สื่อ นะสื่อหลายๆสำนักนำโดยมาก้า
ครับ
ซึ่งเราทราบกันดีว่าเป็นสื่อของทางฝั่งมาดริดเอง
แม่นมาก
ครับผม
นะครับมีความน่าเชื่อถือออกมาขุดคุยเลยปัญหาต่างๆที่เกเรตเบลเนี่ยกำลังเผชิญอยู่คือมันหยั่งรากลึกครับมันมากกว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นและ
ครับ
ครับ
มันเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างตัวบุคคลปัญหาความขัดแย้งระหว่างตัวนักเตะกับสโมสรแล้วก็ผู้จัดการทีมด้วยนะวันนี้ก็มีเปิดเผยมามาก้าไล่เรียงก่อนเลยว่าปัญหาของเบลเนี่ยเริ่มต้นจากอาการบาดเจ็บซึ่งมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลย
ครับ เขาก็มีการบอกนะครับว่าก่อนที่เบลจะเจ็บกล้ามเนื้อที่น่องนะครับจากเกมเสมอบียาร์เรอัล
ครับ
2-2 เมื่อวันที่ 3 มกราคมเนี่ยก่อนหน้านั้นจริงๆเบลทำผลงานยอดเยี่ยมในยุคของซานติอาโกโซลารีเทรนเนอร์คนปัจจุบันนะครับแล้วก็ในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือว่าสโมสรโลกเนี่ย
อืม
ครับ
ก็ได้รางวัล MVP ด้วย
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเจ็บไปเนี่ยกลับมาอีกทีนึงคือไม่ใช่ตัวหลักอีกแล้วได้ลงเล่นตัวจริงแค่2นัดแล้วก็ไม่เคยครบ90นาทีนอกจากนั้นนะครับในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายแกเร็ธเบลที่ตอนย้ายจากสเปอร์มาอยู่เรอัลมาดริดตอนนั้นเป็นสถิติโลกนะ
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้เขาเสียตำแหน่งตัวจริงให้เจ้าหนูวัย18อย่างวินิซิอุสจูเนียร์
อื
หรือว่าถ้าฝั่งขวาด้วยกันก็เสียให้กับบาสเกสเอาง่ายๆไม่มีที่ลงทั้งสองฝั่ง
ม
ครับ
กลายเป็นสำรองให้กับพวกนักเตะที่เรากล่าวมา
อืม อืม
คือก่อนหน้าที่จะมาเจ็บในเกมกับเบติสเนี่ยเขาลงเล่นในเกม สโมสรโลกใช่ไหม
ครับ
ยิงใส่คาชิมะแอนเลอร์ตั้ง3ลูกเลยนะ
โอ้โห
คือในรอบรองชนะเลิศอ่ะคือฟอร์มกำลังดีอ่ะแต่พอเจ็บไปเนี่ย
อืม
จริงๆถ้าตามหลักแล้วเจ็บไปต่อให้กลับมาถ้าด้วยสถานะความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาเขาก็ควรจะกลับมาเป็นตัวจริงเลยถูกไหมครับ
ครับ
อืม
ใช่ใช่
อืม
แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่
คืออันเนี้ยกลับมาแล้วไม่สามารถยืนระยะนะครับถ้าใครไปดูสถิติของเกเรตเบล
ครับ
ในช่วงหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา
อืม
ไม่เคยมีครั้งไหนเลยหรืออาจจะมีแต่ว่าน้อยมากๆที่เบลได้ลงเล่นครบ90นาที
ครับ
ก็คือถ้าตรงที่เราขุดสถิติมาเนี่ยเกมกับ LI ในนัดชิงกัน90นาที
อืม
แค่เกมเดียวเท่านั้นเอง
แต่หลังจากเกมที่ เจ็บจากเกมที่เจอกับ BRL มาเนี่ยอย่างที่สถิติที่โบ๊ทบอกไปว่าแทบจะเป็นสำรองเกือบทุกนัดเลยคือเจ็บในช่วงต้นเดือนมกราคม
อืม
อืม
นะครับ พอหลังจากกลับมาช่วงปลายเดือนเนี่ยเป็นสำรองลงนัดละ20นาทีในเกมกับเอสปันยอน ลง 23 นาทีเกมกับคิโรนา
อืม
อืม
เกมกับเดปอได้ลงตัวจริงแต่ก็ 60 นาที
อืม
แล้วนอกนั้นก็ 20 นาที 30 นาที 60 นาที 20 นาที 14 นาที 22 นาที และก็เพิ่งมาได้ตัวจริงในเกมเอลกลาซิโกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
คือตั้งแต่ปี 2019 มาเนี่ยเพิ่งยิงไปแค่ 3 ลูกด้วยเพราะ
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือได้ลงสนามน้อย
อันนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่มันทำให้เกิดกระแสแฟนบอลโห่
ครับ
ครับ
นะในเกมพอไม่พอใจฟอร์มการเล่นของนักเตะก็เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้ว
อือฮึ
ครับ
นะแล้วหลังจากนั้นครับพออาการบาดเจ็บเริ่มรบกวนบ่อยครั้งเข้าเนี่ยความสัมพันธ์กับโซลารี่เองมันก็เริ่มแย่ลง
อืม ครับ
ครับ
เพราะว่าตัวผู้จัดการทีมเนี่ยก็มองแล้วว่าโอกาสที่นักเตะจะกลับมาฟิตสมบูรณ์
อืม
สลัดอาการบาดเจ็บให้หายขาดเนี่ยมันคงจะเป็นไปได้ยากมันทำให้การเลือกใช้งานเนี่ยมันมีข้อจำกัดมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่เขาก็จริงๆก็บอกว่าฟอร์มของแกเร็ธ เบลเนี่ยจริงๆก็ทำไป 13 ประตูในทุกรายการ
ครับ
7 ประตูในลีกซึ่งมันก็ไม่น้อยนะเอาจริงๆ
ครับผม
แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อแฟนบอลเรอัลมาดริดที่เขาคาดหวังสูงกว่านี้
โอ้โห
คือบางทีอาจจะเอามาตรฐาน
โรนัลโด
ของคริสเตียโนโรนัลโดเอามาตั้งไว้เป็นตัวชี้วัด
ใช่ คือมาก้าเขาเขียนเลยว่าทุกคนหวังให้แทนโรนัลโดอ่ะเพราะว่าตอนซัมเมอร์ไม่ได้ซื้อใครด้วย
อืม อืมอืม
ใช่คือตอนย้ายออกไปอ่ะมี ผู้บริหารรวมถึงฟลอเรนติโน
ครับ
เปเรสประธานสโมสรของมาดริดเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เองบอกว่าเรายังไม่จำเป็นจะต้องเสริมแนวรุกเพิ่มเติมเพราะ
ครับ
อืม
ว่าตอนนี้เรามีแกเร็ธ เบลเป็นตัวชูโรงอยู่แล้ว
แต่พอทำผลงานไม่ได้ตามเป้าแล้วก็ดูเหมือนจะมีปัญหากับซานติอาโกโซลารีเนี่ยเขาบอกว่านัดล่าสุดเนี่ยตอนที่โดนเปลี่ยนตัวออกไม่ยอมจับมือกับโซลารีแล้วไม่นานนะครับก็ยังออกจากสนามกลับบ้านไปเลยหลังจากที่ไปนั่งที่มานั่งสำรองได้แป๊บเดียวเท่านั้น
อืม อืม อืม
ครับเกมเอลกลาซิโก้นะเป็นเกม
เออ
อืม
เกียรติยศ
อืม
ครับ
คือไม่ว่าจะพอใจที่โดนเปลี่ยนตัวออกหรือไม่เปลี่ยนตัวออกก็ตามคุณก็ควรที่จะอยู่กับเพื่อนร่วมทีมอ่ะจน
อืม
อืม
จบเกม
คือมันเป็น ปกติของนักเตะอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
บรรดานักเตะที่โดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยก็จำเป็นจะต้องกลับพร้อมกับเพื่อนร่วมทีม
อ่า
อืม
นั่งรถบัสหรือพอเลิกแล้วก็ขับรถส่วนตัวกลับ
ครับ อ่า
นะตัวใครตัวมันอันนี้เป็นการเล่นในสนามเหย้าตัวเองก็อาจจะเป็นรถส่วนตัว
ครับ
อืมอืม
แต่ครั้งนี้มีภาพหลุดออกมาคือไม่ใช่ว่าสื่อไป เปิดเผยโดยไม่มีคำอ้างอิงแต่มีภาพหลุดออกมาเลยว่าเกเรตเบลเนี่ยขับรถออกจากสนาม
ครับ
อืม
ไปเลย
แล้วสีหน้าก็ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่า
อืม
แล้วเกมยังไม่ทันจบด้วย
ไหร่
ครับ
อันนี้เขาก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมนี้
เออ
แล้วพอโยงเข้าไปเนี่ย ทางมาก้าเขาก็ขุดไปอีกจะมีเกมหนึ่งนะครับถ้าจำกันได้เกมที่เจอกับแอตมาดริด
อืม
อืม
ที่เบลยิงได้ใส่แอตมาดริดนะครับตอนนั้นเขาดีใจเนี่ยจะมีทำท่าแบบนี้ หั
อ่า
อืมคล้ายๆกับหั่นแขนตัวเอง
่นแขนเสื้อ หั่นแขนเสื้อแล้วแถวนั้นนะครับซึ่งตอนนั้น
อืม
ก็ตีความกันว่าเฮ้ยทำเป็นการล้อเลียนใส่แฟนแอตมาดริดหรือเปล่า
แฟนทีมคู่แข่งร่วมเมือง
อืม อืม
แต่ว่าพอสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างเงี้ยทางมาก้าเขาก็ตั้งอีกหนึ่งข้อสงสัยใช้คำนี้ได้ไหมว่าตั้งอีกหนึ่งข้อสงสัยว่า
อืมอืม
อาจจะเกี่ยวกับเพื่อประชดโซลารี่แล้วก็ พูดถึงสถานการณ์ของตัวเองหรือเปล่ากับท่านี้เพราะว่า
อื
อืม
อยู่ดีๆเบลไม่ค่อยเป็นคนที่ทำท่า
ม
ครับ
อะไรแปลกๆส่วนใหญ่จะต้องมีท่าประจำท่าหัวใจท่าอะไรแบบนี้
อืมอืม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ถูกไหมครับ
อืมมันเริ่มมี
อ่า
อะไรเรียกว่าจุดสังเกตนะทีละจุด2จุดเปิดเผยออกมาเรื่อยๆถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในทีมนอกเหนือจาก
ครับ
เรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของความขัดแย้งกับโซลารี่ยังมีปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนนักเตะภายในทีมด้วย
อืม
อืม
กันอีกอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงหลังๆ
ครับคือแต่ก่อนเบลเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆภายในทีมแต่ว่าในระยะหลังมาเนี่ยมันก็เห็นชัดว่าเอ๊ะจากคนที่เคยสนิทด้วยอย่างพวกเซคิโอรามอสหรือว่ารุ่นน้องอย่างลูคัสบาสเกตกลายเป็นว่ามีปัญหาคือไม่ได้บอกว่ามีบทสัมภาษณ์ออกมาแต่มันมีรายงานจากสื่อในสเปนบอกว่าเบลน่าจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมจริง
ครับ ใช่คือมาก้าข้อนี้เขาบอกไว้เลยนะครับว่าเมื่อเดือนมกราคม
ๆ
เซร์คิโอ รามอสจัดงานปาร์ตี้ดินเนอร์
ครับ
กับทันทีมนะครับ
อืมอืม
จริงๆแล้วถ้าเชิญเพื่อนๆทุกคนในทีมควรไปไหม
ต้องไปด้วยความที่แบบระดับ senior เชิญไป
อ่า
ครับ
รุ่นพี่เชิญไป
แกเรธ เบลบอกว่าไม่ไปครับไม่ไปไม่ไปไม่ไปร่วมงานนี่คือ เขาแค่เป็นแค่ตัวอย่างที่เขายกมานะหรืออย่างเกมที่ เจอกับเรบันเต้เมื่อเร็วๆนี้เมื่อสัก2นัด3นัดที่แล้วเนี่ย
อืม
ครับ
เขาเป็นตัวสำรองแกเรธเบลลงมาแล้วยิงประตูชัยได้
ครับ
จังหวะดีใจเนี่ยบาสเกตไปดีใจด้วย
รุ่นน้อง
แต่เอามือบาสเกตออก
ปัดเลย
จะวิ่งไปจับเกเรตเบลจะไปแสดงความดีใจด้วยเอามือปัดมือของบาสเกตออก
อ่า ใช่ใช่ คืออาจจะ บางคนอาจจะมีนะแบบคนดีใจด้วยแล้วชอบแบบหลบอะไรเงี้ยแต่ว่าปฏิกิริยาที่เบลทำออกมาทางมาก้าเขามองว่ามันไม่ใช่ปฏิกิริยาปกติมันเป็นปฏิกิริยาที่
อ่าอ่าอ่า
ด้านลบอะนะครับ
ทั้งที่แต่ก่อนเขาก็เคยสนิทสนม
ครับ
กับลูคัสบาสเกตดีดูจากในรูปหนะครับกับรามอสยิ้มแย้มกับลูคัสบาสเกตแต่ก่อนความสัมพันธ์ยอดเยี่ยมแสดงว่าเรื่องของปัญหาที่มันแปลกๆเนี่ยก็เพิ่งมาเกิดขึ้นในปี
อืม ครับ
2019 นี่แหละ
ครับ
มันอาจจะเชื่อมโยงกับความอารมณ์ด้วย
อืมอืม
คือบางทีผิดหวังอาการบาดเจ็บเล่นงานมันทำให้บางคนเนี่ยเครียดได้
ครับ
อืม
เกเรตเบลอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นพอเครียดเนี่ยมันก็เริ่มแบบตอบกระแสรอบข้างได้แย่ลงกว่าเดิม
เครียดและโดน drop ด้วยไง
แต่จริงๆก็เคยมีข่าวว่าเขาก็เป็นคนติสต์แบบนี้อยู่แล้ว
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
คือเขาชอบแบบว่ากลับบ้านก่อนไม่ค่อยสูงสิงกับเพื่อนเท่าไหร่เขาเป็นคนโดดเดี่ยวเหมือนกัน
ครับ
ปลีกวิเวก
ปลีกวิเวก
อ่า
คือมีคนใกล้ชิดเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเกเรตเบลเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับชอบไปไหนมาไหนคนเดียวชอบเที่ยวคนเดียวกินคนเดียวนะก็อันนี้เป็นสิ่งที่สื่อเขาเริ่มจับพิรุธ
ครับ โอ้โห
อืมอืม
นะให้เห็นกันนะครับส่วนปัญหาเกี่ยวกับลูคัสบาสเกตเนี่ยโซลลี่ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้เอาไว้แล้วนะเขาบอกว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืม
ครับ
เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันเป็นเบื้องหน้าสัมภาษณ์ออกสื่อเบื้องหลังมันเป็นยังไงเราไม่ทราบ
ครับ
ใช่
อ่า
นะครับก็ต้องติดตามประเด็นนี้กันต่ออาจจะ
ครับ
มีมูลความจริงที่มันส่งผลกระทบต่ออนาคตค้าแข้งก็เป็นได้
อืม
ครับ
นะอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ต้องย้ายทีมจริงๆ
อืม
แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอกาสในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้ามาดริดตัดสินใจขายแกเร็ธ เบลออกจากทีมจริงๆ
ครับ
สโมสรไหนมีโอกาสได้ตัวไปครองมากที่สุดทางเว็บไซต์ของสกอร์ก้าก็มีทำบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเอาไว้ด้วย
อืมอืม
ครับ
ครับจริงๆเนี่ยก่อนที่สควอก้าจะทำบทวิเคราะห์มันเคยมีบทวิเคราะห์จาก Transfer Market บอกว่าค่าตัวแกเร็ธเบลตอนนี้จากประมาณ
อืม
85 ล้านปอนด์ drop ลงมาเหลือประมาณ 50 ล้านปอนด์แล้วนะ
สัญญาตอนนี้ของแกเรตเบลเหลือถึงปี 2022 จริงๆก็ยังเหลือเยอะเหมือนกันนะเหลืออีกประมาณ3ปี
ครับ อืมอืม อืม
ใช่ไหมก็ยังพอเหลือเยอะอยู่แต่ด้วยฟอร์ม อาการบาดเจ็บ
อืม
อายุอานามที่ก็ปาเข้าหลัก 28 29 ปี
ครับ
มันก็ทำให้มูลค่าทางการตลาดก็
ลด
มัน
ลดลง
ลงด้วย
ลดลง
สโมสรแรกครับที่สกอร์ก้าให้เป็นอันดับแรกเลย
อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็เคยมีข่าวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว
อืม ใช่นะครับเขาบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยเป็นทีมที่บ่อนรับพนันถูกกฎหมายยกก็เป็นเต็งหนึ่งนะที่จะคว้าตัวแกเร็ธเบลไปร่วมทีมเพราะว่าจริงๆเคยมีข่าวมาหลายปีมีตั้งแต่ตอนที่
ครับ
แมนยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดมีโปรแกรมลงแข่งในฟุตบอลซูเปอร์คัพ
อืม
ถูกไหมที่มูรินโญ่ให้สัมภาษณ์เองตอนนั้นมูรินโญ่เป็นโค้ชบอกว่าก็อยากได้จริงๆแล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์เนี่ยทางบทวิเคราะห์ของสควอก้าก็บอกว่านักเตะอย่างแกเร็ธเบลมีภาพลักษณ์ดีพอที่จะเล่นให้กับปีศาจแดงด้วย
ครับเขาบอกเลยว่าลองนึกภาพว่าแมนยูไนเต็ดมีป็อกบาเป็นภาพลักษณ์ที่ขายได้อยู่แล้ว
อืม
อ่า
อืม
มีแกเรตเบลเข้าไปเสริมอีกคนนึงเนี่ยโอ้โห
อืมอืม
ทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะกลายเป็นทีมที่มีภาพลักษณ์ที่ไม่แพ้ทีมใดบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้อะ
อืมอืม
และถ้ามองในแง่ของแผนการเล่น
ครับ
เราก็พอจะมองเห็นจุดที่ทำให้แกเร็ธเบลลงล็อกได้เพราะว่าปีนี้ตัวรุกสมมุตินะครับถ้าปีหน้ากุนซือแมนยูยังเป็นโอเล่กุนน่าโซชา
ครับ
เราอาจจะได้เห็นมาคัสแรชฟอร์ดเป็นหน้าเป้าปีกซ้ายอองโตนี่มาร์เซียล ปีกขวาปีนี้ณเวลานี้ถ้าเกิดไม่เจ็บก็เป็นเจสซี่ลินการ์ด
ครับ
แต่ถ้าได้เกรดระดับแกเร็ธเบลมายืนปีกขวาล่ะ มันก็อาจจะลงล็อกสำหรับปีศาจแดงก็ได้
น่าดูน่าชมเลยนะ
อืม
อ่า
อืมอืม
เบล แรดฟอร์ดแล้วก็มาร์คซิยาวใช่ไหมโดยมีลินการ์ดมีลูกากูมีอเล็กซิสคอยเป็น
อ่า ครับ
backup
อืม
แน่นเลยทีเดียว
อืมอันนี้คือนึกภาพออก
ครับ
นะส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยไม่ต้องห่วงคือศักยภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถจ่ายให้กับนักเตะระดับนี้ได้อยู่แล้วอันนี้เป็นปัญหาที่อาจจะทำให้ทีมระดับเล็กๆที่
ครับ ใช่
อืม
อยากจะได้ตัวเหมือนกันอาจจะสู้กับแมนยูไม่ได้เพราะ
ครับ
ครับ
อืม
ว่าเรื่องของตัวเลขเนี่ยพร้อมจ่ายสูงกว่า
หรือถ้าแมนยูไม่พร้อมจ่าย
ครับผม
อืม
เขาแค่ปล่อยอเล็กซิสซานเชสไปแล้วก็เอาเงินที่จ่าย 350,000 ให้อเล็กซิสมาให้แกเร็ธเบลก็ได้
อืม
ถูกต้อง
เออ
อืมนะ
นะมันมีหลายๆมุมอย่างที่บอกแล้วก็ไอ้เรื่องที่เมื่อกี้บอกมาว่าสนใจเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆสนใจตั้งแต่ตอน ก่อนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยนะ
อ
อืมอืม
คือแมนืยูเนี่ยอยากได้มาตั้งนานนมแล้วอะ
ม โอ้โหตั้งแต่อยู่กับสเปอร์ปี 2012 2013 นู่นเลย
อืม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 
แล้วเบลปฏิเสธมาตลอดแต่ครั้งเนี้ยอาจจะเป็นครั้งที่เบลอาจจะไม่ปฏิเสธก็ได้ใช่ไหม
เออใช่ใช่
อืม
เบลอยากโดนติดต่อมาตลอดแต่ตัวเองปฏิเสธมาตลอด
แล้วไปแมนยูก็ไม่ได้เสียหาย
ครับ
ครับ
เพราะว่าสเปอร์กับแมนยูก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเกลียดขี้หน้ากันขนาดนั้นนะ
อืมอืม
อย่าลืมว่ามีตำนานอย่างไรอันกิกส์ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเวลส์เหมือนกันเบอร์
เวลส์เหมือนกัน
11 เนี่ยผมว่าเตรียมรอไว้ให้เลยถ้า
อืม
ถ้าสุดท้ายลงตัวกันได้นะ
ครับ
อ่ะนี่เป็นสโมสรแรกต่อมาครับคืออดีตสังกัดของเขาเองท็อต
อืม
ครับ
แนมฮอสเปอร์ก็ให้ความสนใจอยู่ซึ่งสกอร์ก้าเขาก็ให้มาเป็นอันดับ2
ครับ อืมเขาให้เหตุผลว่าตอนเบลย้ายออกไปอะย้ายออกเพราะความทะเยอทะยานแต่ถ้าย้ายกลับ
อืม
ครับ
เพราะคิดถึงบ้าน ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันแล้วก็ตอนนี้สเปอร์ก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่ง
อืม
ครับ
เพราะการที่พวกเขาทำผลงานดีมาหลายปีต่อเนื่องเนี่ยจะไปบอกว่าเขาแค่ลุ้น top four อย่างเดียวมันก็ดูเป็นการ underrate เกินไป
ครับ
อืม
ก็ผมว่าทีมอย่างสเปอร์เนี่ยตอนนี้ถ้านับขุมกำลังปัจจุบันเป็นทีมลุ้นแชมป์นะ
ใช่ครับ
และลุ้นมาหลายปีแล้วด้วย
อืม
อืม
เพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเส้นชัยสักทีแต่ถ้าได้แกเร็ธเบลมาเนี่ยผมว่าจะเพิ่มมิติในเกมรุกอะไรให้สเปอร์ได้อีกมากมายแต่
อืม
อืม
ว่าสำหรับในเคสของสเปอร์กับ แกเร็ธเบลเนี่ย
แกเรตเบล
ดูแล้วจะ มีปัญหามากกว่าแมนยูไนเต็ดตรงที่เรื่องของค่าตัวและค่าเหนื่อย
อืม ครับ
อันนี้อาจจะติดปัญหาหน่อยแต่มันก็อยู่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การตกลงอยู่ที่การเจรจานะครับถามว่าสเปอร์สามารถจ่ายได้ไหมในระดับ
ครับ ครับ
ประมาณ 50-60 ล้านสามารถจ่ายได้
อืม
นะคือเพราะว่าเขาไม่ได้เสริมทัพมาเลยแต่มันอาจจะติดปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อย
ครับ
ที่ถ้าเอาเข้ามาแล้วมันเกินกับนักเตะคนอื่นเนี่ยมันทำให้เพดานมันสูงขึ้นไปอีก
หรือถ้าจะเอาแกเรตเบลคุณก็อาจจะต้องเสียบางรายให้เรอัลมาดริด
อันนี้อาจจะเป็นข้อแลกเปลี่ยน
ครับ
นั่นก็คือคนที่ตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดด้วยก็คือคริสเตียนเอริกเซน
อืม
ที่ซัมเมอร์นี้จะเหลือสัญญาปีเดียว
หรือแฮร์รี่เคน
ใช่
ก็เคยมีข่าวอยู่เหมือนกัน
ซึ่งมันอาจจะเป็นการ swap อย่างนั้นหรือเปล่า
เอาหลุยสักคนไหม
เออ
เดลเล่อัลลี่ก็ไม่แน่นะครับ
เออ
นี่คือมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายคน
มีหลายหรือเหลือเกินนะครับ
นะแต่ถ้ากลับมาเนี่ยก็ดูจะสามารถสมเหตุสมผลเพราะก่อนจะย้ายไปเนี่ยเขาถูกพูดเอาไว้ว่าโอ้โหเกเรตเบลนี่เป็นเดอะแบกของสเปอร์
โอ้โห
แบกจริงแบกจริงครับ
ตอนนั้น แต่ณเวลานี้พอกลับมาไม่ได้แบกขนาดนั้นแล้วคือมันคอยมีตำแหน่งอื่นมีเพื่อนร่วมทีมที่ยกระดับตัวเองขึ้นมา
ใช่ ครับ
ขุมกำลังมันสามารถแบ่งเบาภาระของเกเรตเบลได้
ครับ
เขาไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาแล้วโอ้โหหลังแอ่นเหมือนเดิมไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
อืม ครับ
สมมุติถ้าสเปอร์อยู่กันครบเลยนะ อาจจะตัดเอริกเซนคนหนึ่งด้วยสถานการณ์สัญญาที่เหลือปี
อืม
อืมอืม
เดียว
อืม
อืมอืม
แต่อาจจะไปซื้อ playmaker คนอื่นมา แต่ว่าด้วยถ้ามีแฮร์รี่เคนมีเดเล่อันรีมีโซนฮึงมินแล้วได้เบลเข้ามาผสมเนี่ย
อืม
สมมุติถ้าเป็นไปจริงได้นะโอ้โหผมว่าสเปอร์น่าดูน่าชมอีกทีมแบบ
อืม
จะยกระดับเหมือนกันนะ
คือเราคิด line up คร่าวๆสมมุตินะ
อืม อืม
ถ้าเสียเอริกเซนแต่ได้แกเรตเบลมา
ครับ
เขาอาจจะเล่น 4-2-3-1 ก็ได้
อ่า
มิดฟิลด์เป็นแฮร์รี่วิงส์คู่กับมูซาซิโซโก้
ครับ
กลางรุกเดเล่อัลลี่หน้าซ้ายซนเทอร์มินหน้าขวาแกเรตเบล
อืม
อืม
หน้าเป้าแฮร์รี่เคน
โอ้โหน่าสนใจ
โอ้โห
ก็ยังอันตรายอยู่
ครับอืม
น่าสนใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสเปอร์ก็เข้ามาเป็นอันดับที่2ตามบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่ให้อัตราไว้ส่วนทีมที่3ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือว่า
ครับ
อืม
เปแอสเชนี่ก็ มีข่าวเหมือนกับ
ครับ
ไปเตาะอยู่ตลอดนะว่ามาดริดเนี่ยสนใจจะขายแกเร็ธเบลให้หรือเปล่านะตอนนี้ก็มีข่าวอย่างจริงๆจังๆแล้ว
อืม
คือตอนนี้ที่เขาโยงไปหาปารีสแซงต์แชร์กแมงเพราะว่าเอดินสันคาวานี่ที่เป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ย
ครับ
โอ้โห
อายุเริ่มมากขึ้นแตะเลข3นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเปแอสเชพิจารณาปล่อยตัวเอดินสันคาวานี่แล้วขยับเอาคิลิยันเอ็มบัปเป้จากหน้าขวาไปเล่นหน้าเป้า
ครับ
อืม
แล้วสองข้างเป็นเนย์มาร์กับแกเร็ธเบล เขาถือว่าอันตรายมากๆเหมือนกัน
โอ้โห
เป็นไปได้ไหมที่จะเอาแกเร็ธเบลไว้ในข้อเสนอคว้าตัวเอ็มบัปเป้
โอ้โห ผมว่าเอ็มบัปเป้ถ้าเกิดจะมีใครซื้อนะครับ
อืม
คงจะไม่มีเงื่อนไขแบบแทรกนักเตะ
อื
คุณต้องจ่ายเงินระดับเป็นสถิติโลก
ม
อืม
และบางทีสถิติโลกก็อาจจะไม่มากพอถ้าเปแอสเชเขาไม่อยากขาย
ใช่เป็นทีมที่เรื่องเงินไม่มีคำว่าปัญหากับเรื่องเงิน
อืม อืมอืม
ครับ
พร้อมที่จะไปทุ่มมาซื้อด้วยซ้ำซื้อคนอื่นมากองกันไว้ด้วยซ้ำถ้าเกิดไม่ผิดกฎทางการเงินอ่ะ
ครับ อืม
แต่เรื่องการกฎการเงินนี่แหละต้องทำให้คิดหน้าคิด
อืมสำคัญมาก
ใช่ครับ
หลังนิดนึง
ครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดของเปแอสเชเนี่ยเหมือนในช่วงหลังๆเขามักจะพยายาม
ครับ
หาตัวนักเตะที่มีประสบการณ์ใน UEFA Champions League
อืม อือฮึ
ครับ
นะเกเรตเบลอาจจะตอบโจทย์ตรงจุดนั้นเพราะว่าผ่านเวที
ครับ
UCL มาโหหลายสมัยแล้ว
นัดชิงนี่ยิง2ครั้งแล้วอ่ะนะ
อืม
นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะสโมสรต่อมาครับสโมสรที่ 4 ที่ทางสกอก้าให้ชื่อมาก็คือนาโปลีเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตกเป็นข่าวด้วย
คือว่ากันตามชื่อชั้นขนาดทีม นาโปลีดูจะเล็กไป
ครับ
สำหรับแกเร็ธเบลถ้าว่ากันตามตรงนะครับ
ครับ
แต่โอกาสที่สควอก้าเขามองว่ามันยังพอมีลุ้นก็ตรงที่คาร์โลอันเชลติกับแกเร็ธเบลน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อืม
เพราะอันเช่ก็เคยคุมเรอัลมาดริดมาก่อนความสัมพันธ์กับแกเร็ธเบลก็ยอดเยี่ยมเป็นตัวจริงในยุคนั้นด้วย
ครับเป็นคนที่ซื้อมาเมื่อปี 2013 มาแหละตอนนั้นก็ค่าตัวสถิติโลกเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับซึ่งปี 2013 ที่ร่วมงานกันปีแรกคว้าแชมป์ร่วมกันเลยครับ
ใช่ครับ
UEFA Champions League แล้วก็2ปีแรกที่ร่วมกันเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมว่าเบลเนี่ยทำผลงานได้ดีที่สุดในอาชีพเลยก็ว่าได้หรือว่าดีที่สุดในสีเสื้อเรอัลมาดริดเลยก็ว่าได้
อืม
ใช่ใช่นะครับแล้วก็ทางนาโปลีอ่ะถึงผมจะบอกว่าเล็กไปสำหรับแกเร็ธเบลนะแต่ความทะเยอทะยานของบอร์ดบริหารค่อนข้างใช้ได้
อืม
มีนะ
อย่างเช่นไปเอาอันเช่มานี่ก็เป็นโค้ชระดับลุ้นแชมป์
ครับ
อืม
ถ้าได้แกเร็ธเบลมาอีกสักคนเขาอาจจะพยายามเปลี่ยนผ่าน
อืม
จากทีมที่ดีสู่ทีมที่ลุ้นแชมป์กับยูเวนตุสได้สูสีกว่านี้
คือตอนนี้
อืม
มันขาดไปหน่อย
เหลือการก้าวข้ามผ่านยูเวนตุสซึ่งถ้ายังใช้ผู้เล่นชุดเดิมไปเรื่อยๆยังไม่ยอมเสริมสตาร์
อืม
ผมว่าก็ยังข้ามยาก
ครับ
ดังนั้นถ้าเขาเสริมเบลได้และรักษาตัวหลักไว้ครบ
อืม
อืม
ผมว่าก็น่าสนใจกับการที่
น่าสนใจ
อืม
จะยกระดับของนาโปลี
อืม
อืมไม่งั้นเราจะได้เห็นยูเวนตุสผูกขาดแชมป์แบบนี้
ครับ เออ
ไปอีกนาน
ขาดลอยมากเลย
ครับ
เลยนะสโมสรสุดท้ายครับมีชื่อของบาเยิร์นมิวนิก
อืม
ขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงด้วยช่วงหลังๆนี่มักจะมีข่าวโดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งปีกมันมีสาเหตุอยู่เพราะว่าฟรองก์ริเบรี่กับเอเยมร็อบเบน2คนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ครับ
อายุโอ้โหโรยลาแล้ว
วิงแซบ
เออ
อืม
สองคนนี้วิงแซบ
คือ choice เนี้ยทางสคอก้าไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าเราไปหาตาม
<laughs>
ร้านพนันถูกกฎหมายที่
อืม
อืม
อย่างแดดโบกเนี่ยเขาก็วางเต็ง1เต็ง2เต็ง3อะไรไว้ ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นเต็ง3ที่แดดโบกมองถึงเลยนะครับ
อืม
เพราะเขาคงมองแล้วว่าปีกของคนนี้อย่างที่บอกร็อบเบนและริเบอรี่เนี่ย
อืม
แก่แล้ว
น่าจะไปอ่ะอายุ 35 ทั้งคู่
อืม
อืมครับ
น่าจะไม่เลิกเล่นก็ต้องย้ายไปทีมที่ ลดระดับลงมานิดนึงอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งปีกสำคัญมาก
ครับ
อืม
คือบาเยิร์นเป็นทีมที่เน้นการบุกริมเส้นกับความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในตำแหน่งปีกเนี่ยมานานมากแล้ว
ครับ
นานมากนานมากครับ
นานมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตำแหน่งที่พอกำลังควานหาอยู่
อืม
ครับ
นะก็มีข่าวกับโอดอยของเชลซี
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับของบาเยิร์นมิวนิกเองก็สนใจเกเรตเบลเช่นเดียวกันอ่ะถ้าเราดูจาก5สโมสรที่นำมานำเสนอในวันนี้
ครับ
อืมอืม
ความคิดเห็นทั้งสองคนคิดว่าสโมสรไหนเอาแยกประเด็นก่อน
ครับ
สโมสรไหนมีโอกาสได้มากที่สุดอันนี้เป็นประเด็นแรก
ครับ
อืม
ประเด็นต่อมาสโมสรไหนเข้ากับระบบของเกเรตเบลเข้ากับระบบของสโมสรไหนมากที่สุดอ่ะแยกเป็น2ประเด็นเอาประเด็นแรกก่อน
ครับ ถ้าถามผมนะครับผมจะบอกว่าทั้งสองคำถามเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
เพราะว่าอย่างแรกโอกาสที่จะย้ายไปอ่ะแมนยูเป็นทีมมีเงิน
อืม
ว่ากันตามหลักเลยถึงแม้ผลงานระยะหลังจะมี drop ไปบ้างหมายถึงภาพรวมของทั้ง
ครับ
2-3-4 ปีที่ผ่านมา
ครับ
แต่ชื่อชั้นสโมสรยังยอดเยี่ยมทำกำไรตลอดเพราะฉะนั้นงบประมาณในการซื้อนักเตะอย่างแกเร็ธเบลมีแน่ แล้วก็เรื่องของการจ้างค่าเหนื่อยนักเตะระดับแกเร็ธเบลก็มีแน่ส่วนในเรื่องของแผนการเล่นก็เหมือนที่เราวิเคราะห์กันไปว่า
ครับ
แมนยูเนี่ยมันยังขาดปีกขวา
อืม
ถ้าโซชาได้คุมต่อเพราะฉะนั้นแกเร็ธเบลย้ายมาก็น่าจะช่วยเหลือปีศาจแดงได้ค่อนข้างเยอะผนวกกับเหตุผลที่ว่าแฟนบอลสเปอร์ก็ไม่น่าจะต่อต้านมากเท่าไหร่เพราะแกเร็ธเบลก็เป็นฮีโร่ของสเปอร์มาก่อนแล้วแมนยูไนเต็ดก็ไม่ใช่คู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนด้วย
อื
ครับ
มโค้ชแอคมองยังไงบ้าง
มี2เรื่องใช่ไหมคือเรื่องว่าโอกาสย้ายไปทีมไหนมากกว่าก็ยังคงเชื่อตาม
อืม
rate ที่ร้านพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยวางมายังเป็นแมนยูไนเต็ดที่เป็นเต็งหนึ่งเพราะด้วยคุณสมบัติอย่างที่โบ๊ทบอกว่าเรื่องของการเงิน
ครับ
ภาพลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมจ่ายแมนยูไนเต็ดพร้อมจ่ายและที่สำคัญผมว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยสนใจมานานแล้ว
ครับ
ถ้ายังยืนยันในซัมเมอร์นี้ว่าสนใจอยู่ผมว่าแกเรตเบลต้องใจอ่อนบ้างแหละ
อืม
อืม
เหมือนการไปจีบผู้หญิงจีบ ก็ต้องมีความตื้อ
อ
อ่า
ถ้ายังตื้ออีกรอบนึงผมว่ารอบนี้แกเรตเบลจะยอมใจอ่อนแล้ว
ืม
ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
อืม
ครับส่วนเรื่องแผนไหน
อืมอืม
เหมาะสมและเข้ากับแกเรตเบลได้ผมมองว่าด้วยความสามารถของแกเรตเบลได้กับหลายสโมสรจริง
อันนี้จริงครับอันนี้จริง
อืม
ๆทุกชื่อที่เรากล่าวมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดสเปอร์เปแอสเชนาโปลีบาเยิร์นผมว่าได้หมด
เผลอๆบางทีมอ่ะถ้ารู้ว่าจะได้นักเตะอย่างแกเร็ธเบ
อืม
นะครับ
ลเขาอาจจะยอมปรับแผนเพื่อเบลด้วยซ้ำ
ใช่
เออลิเวอร์พูล คิดว่ามีโอกาสไหม
ยากหน่อย
คือถามผมว่าถ้าสมมุติว่า ได้เอาไหมเอา
อืมอืม
แต่ผมว่าไม่น่าได้
ครับ
และลิเวอร์พูลไม่น่าไปเอาด้วยเหมือนมันไม่ใช่
อ่า
type ของที่ลิเวอร์พูลจะไปดึงนักเตะอายุ
อืม
29 ปี
อืมอืม
ลิเวอร์พูลเขาจะมีสเปคของเขาอยู่
อืม
ครับ
ว่าจะดึงนักเตะอายุ ราวๆ 20 ต้นๆ ถึงไม่เกิน 26 27 ปีสังเกตนักเตะที่ลิเวอร์พูลเซ็นแต่ละคนนะ
อืมอืมอืม
อื
ครับจะเป็นในทรงนี้หมดเลย
มอืม
ดังนั้นด้วยอายุ 29 ปีแล้ว เกินโควต้าของลิเวอร์พูล
หรือถ้าเกิดมองนอกเหนือจาก
อืม
choice ที่เอามา
ครับ
ผมว่าอย่างเชลซีอ่ะก็ไม่แน่นะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่า เชลซีกับเรอัลมาดริดพวกชื่ออย่างอิสโก้อย่างแกเรตเบลถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีข่าวกับเชลซีแต่มันยังเกิดขึ้นได้เพราะว่ามาดริดเขาก็อยากได้เอเดนอาซา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้อาซาบางทีเชลซีอาจจะมีทางเลือกว่าเอ๊ะเอาอิสโก้มาแทนได้ไหมหรือเอาเป็นแกเรตเบลบวกเงินได้ไหม
อ่า พ่วงเงินพ่วงนักเตะมา
อ่า ใช่ครับตอนนี้น้ำหนักหรือว่าบอร์ดรับพนันถูกกฎหมายเขายังไม่ได้ให้น้ำหนักกับเชลซี
อืม ครับ
แต่ซัมเมอร์เนี้ยไม่แน่เผลอๆอาจจะถึงขั้นขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งเลยก็มีโอกาสเหมือนกัน
ใช่ ครับ
นะครับนี่เป็นเรื่องราวของเกเรตเบลนะครับท่านผู้ชมที่เรามานำเสนอคือบทวิเคราะห์ของสื่อเราไม่ได้พยายามบอกว่าเกเรตเบลจะย้ายในซัมเมอร์นี้อาจจะยังอยู่กับมาดริดต่อไปก็เป็นไปได้
อืม อืมอืม
ใช่
ใช่ครับ
มันมีโอกาส
แต่บ ทวิเคราะห์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาชี้ให้เห็นว่ามันมีปัญหาจริงๆ
อืม
คือเบลมีโอกาสย้ายสูงแต่ไม่ได้การันตีว่าจะย้ายแน่นอน
นะครับส่วนถ้าย้ายแล้วจะไปทีมไหนไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับติดตามในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งระยะเวลาของตลาดซื้อขายนักเตะแป๊บเดียว
ครับ ครับ
อืม
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เปิดแล้วนะครับอีกประมาณ 3-4 เดือนนี้ก็เราจะน่าจะได้ทราบผลแล้วว่าเกเรตเบลจะยังคงอยู่กับมาดริดต่อหรือจะไปหาต้นสังกัดใหม่
ครับ อืม ครับ
ครับ
ติดตามได้นี่เป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะครับฝากรายการของเราด้วยครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับมีเวลาเดิมช่วงค่ำๆแบบนี้แล้วก็รับชมได้2ช่องทางใน Facebook ของ Siamsport นะครับแล้วก็ใน YouTube ของ Siamsport Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากเรา3คนแล้วก็ทีมงานทุกคนฝากเอาไว้ด้วยครับเกมข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามหมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ